สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง จากกรณีที่มีคลิปอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ชายวัยกลางคนสวมเสื้อลายแขนยาวสวมกางเกงสีดำสองมือล้วงกระเป๋ากำลังส่งเสียงดังเอะอะโวยวายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยางชุมน้อยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เรียกตรวจรถทุกชนิดที่ผ่านไปมาเพื่อกวดขันวินัยจราจรและเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่รถทุกชนิด ใกล้กันมีชายฉกรรจ์คนหนึ่งสวมเสื้อลายดอกซึ่งเป็นพวกเดียวกันกับชายสวมเสื้อลายแขนยาวยืนอยู่ ชายทั้งสองคนมีอาการคล้ายคนเมาสุรามีกลิ่นเหล้าเบียร์ฟุ้งกระจายออกมา ชายคนสวมเสื้อลายแขนยาวสวมกางเกงสีดำประกาศว่าผมเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยคุณไม่ให้เกียรติผมเลยคุณมาถ่ายผมทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พูดว่ายิ่งเป็นข้าราชการระดับสูงสมควรทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีทำให้ชายที่อ้างว่าเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยไม่พอใจร้องตะโกนโวยวายคล้ายกับคนเมาสุราอย่างหนักและเดินปรี่เข้าไปผลักอกจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอยู่ตรงหน้า ซึ่งภายหลังมีการรายงานว่าชายอ้างตัวเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยเป็นนายอำเภอ ล่าสุดวันที่ สิบสอง เมษายน นายพล พงษ์ผลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษทำหนังสือชี้แจงกรณีดังกล่าวส่งด่วนที่สุดถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย ตามที่ปรากฏข่าวสารผ่านสื่อมวลชนและสื่อออนไลน์ว่านายอำเภอเมากร่างผลักอกตำรวจ ตั้งด่านช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัดศรีสะเกษขอรายงานข้อเท็จจริงให้ทราบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสฤษดิ์ รัตนวงศ์ นายอำเภอยางชุมน้อยได้เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวโดยมีญาติพี่น้องเป็นคนขับรถให้เพื่อไปร่วมงานบวชญาติที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญเมื่อร่วมงานบวชเสร็จขณะจะเดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนายอำเภอยางชุมน้อยได้รับแจ้งจากนายวัชระมีทรัพย์อายุ ห้าสิบห้า ปีซึ่งเป็นญาติอีกคนของนายอำเภอยางชุมน้อยที่ไปร่วมงานบวชที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญด้วยกันแต่ได้ขับรถยนต์ออกมาจากงานบวชก่อนแจ้งว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอำนาจเจริญและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งตั้งจุดตรวจเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สองสอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลยุ่ง อำเภอเมือง อำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ และได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นายวัชระมีทรัพย์ ผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย นายวัชระมีทรัพย์จึงได้โทรศัพท์แจ้งให้นายอำเภอยางชุมน้อยได้มาเจรจาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเมื่อนายอำเภอยางชุมน้อยได้เดินทางมาถึงจุดตรวจซึ่งมีญาติพี่น้องที่ไปร่วมงานบวชด้วยกันเป็นคนขับรถยนต์ให้ลงจากรถไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แต่ด้วยบุคลิกของนายอำเภอยางชุมน้อยมักเป็นคนพูดจาเสียงดังทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในอำเภอยางชุมน้อยเนื่องจากไม่ได้เป็นผู้ขับขี่รถยนต์ ภายหลังนายอำเภอยางชุมน้อยได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอำนาจเจริญและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญได้มีการดำเนินคดีกับนายวัชระมีทรัพย์โดยกล่าวหาว่าขับรถขณะเมาสุราอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งนายวัชระมีทรัพย์ได้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญดำเนินคดีตามกฎหมายและนำตัวส่งฟ้องศาลแขวงอำนาจเจริญในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก